ครับ
ค่ะ
ผิดวินัยสงฆ์แต่ว่าพระอาจารย์ก็ให้อยู่ตัวเลข
บ่มันก็ผิดตามระเบียบกฎหมายเขานะมันโด่งดัง
ครับ
ค่ะ
ไปมันลำบาก
โอ
ต้องเข้าใจ้แบบนั้น
อันขออนุญาตถ่ายได้บ่อันพระอาจารย์
ถ่ายรถบ่เป็นหยังถ่ายด้วย
ถ่ายแล้วค่ะเดี๋ยวสิอัน
แม่น แต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่สามมื้อนี่ก็เจ้าสิมาเทพระนี่
พอดี
ครับ
เมื่อวานเขาก็มาพัฒนาแต่เพิ่มอยู่นี่แหละเป็นมื้อ
ค่ะ อืม
เพราะว่าครูบาน่ะมันได้เร่ร่อนไปแบบนี้ก็ครอบมันโด่งดังครูบาก็เลยบ่อยากดังเว้าแบบ
ครับ
ขออนุญาตด้วยค่ะ
ตรงๆครูบาคนตรงอะนะ
โอ้ครูบาบ่อยากดัง
ขออนุญาต ขยับกล่องก่อน
แม่น
ครับ
ยานบ่ได้ยิน
ฟังเสียงเพิ่นเว้านะครับ
แต่ว่าสิถ่ายไปทางพระให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะเธอได้เฮ็ดบุญนะ
แต่ว่าออกเลขออกหวยน่ะครูบาออกถูกทุกงวดล่ะ
บ่ครับผมก็ได้ยิน
น้อยที่มันสิบ่ออกน่ะ ถ้ามันบ่ถือมันสิลงแค่แต้มหนึ่งไหม
ครับ
งวดเมื่อกี้เพิ่นก็มาบอก7227ตัวเก่ามันก็ออกตัวเก่าไง
ครับ
โอ้สอง
มันก็เลยเป็นให้พระนี่ลำบากนะมันซุมื้อนี่มัน
ค่ะ
คือว่าผู้ใด ก็คือเห็นตามข่าวตามหยังล่ะ
แต่ ผมว่าอันนั้นดอกครับผมว่าเป็นการ
โจมตีกันน่ะนะ
ให้เมตตา
มันส่วนมากพระมัน
เป็นการทำบุญ
คนเฮาซุมื้อนี่บ่แม่นครูบาเว้าเด้
ครับ
เศรษฐกิจแบบนี้แฮ่งลำบากแม่นบ่
แม่นอยู่ค่ะ
แต่ละงวดมานี่ก็เขาก็ถามแต่เดียวนี่ล่ะ
กะ
แม่นครับ
แม่นบ่ให้เขาก็ถามอ่ะแหม
เป็นที่พึ่งค่ะพระอาจารย์ มันก็สิได้ทางด่วนเนี่ย
มันของคนทุกข์เนาะของคนจนเฮาเนาะ
ครับ
ข้าวยากหมากแพงเงินทอง
เปรียบเทียบ
ความหวังของคนจนนะครับ
ก็หาลำบาก โอ้พระ
ครู
อยากได้โชคได้ลาภ
อาจารย์งวดที่แล้วเนี่ยคือหายตัวใดก็ค่ะ
บาก็บอก7227ตัวเก่าน่ะ
ตัวเดียวบ่ค่ะ
แม่น มันก็เขาก็บอกมาสองคู่แต่ว่าคำ มันก็บ่แม่นว่าถือคู่งวดดอกแต่ว่า บางงวดมันสมมติว่าเขาบอก60จังซี่มันสิขึ้น61จังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
หรือว่า70จังซี่นะมันสิลางงวด
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็บ่ผิดจักงวดแล้วว่าแต่ว่าครูบาบ่ค่อยปล่อยนำหมู่นี้แหม
ครับ
นำบ้านนี่ครูบาก็สิบอกแต่คนใกล้แหม
ครับ
บอกคนใกล้หรือคนไกลค่ะ
คนที่อยู่ติดครูบานี่แหละ
โอ
ที่เขาเจ้าเฮ็ด
้
เพิ่นมาจังหันมา
แม่น
ทำบุญสิเนาะครับเนาะ
ครูบาอยู่ไปอยู่มาทั่วประเทศบ่ได้ไปแต่ภาคใต้อยู่มาทุกจังหวัดนะมันอยู่บ่ได้เหิงไหม
มันดังบอกพระอาจารย์
ครับ
แม่นก็เฮ็ดของหมู่นี่นะ มันบางเว้าตรงๆแล้วลางเทื่อกับพระนำกันน่ะอิจฉากัน
ครับ
โอ้
แต่ว่าผู้ที่เพิ่นมาท่านพระครูที่เพิ่นสิมาล่อพระเพิ่นก็มักเลขคือกันมายามใดเพิ่นก็เอานะ แล้ว
เพิ่นมาขอเอาเลยบ่ครับ
เพิ่นสิมาแบบคือสายแบบพระเจ้าเฮ็ดนั่นล่ะเพิ่นสิมาแต่งคู่แต่งค่ายน่ะแหม
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดเอาคือทั่วพระทั่วไป
คล้ายๆบวงสรวงนี่บอกค่ะ
แม่น นี่แหละที่เขาสิมาล่อพระเขาอาจจะประสบความสำเร็จแบบนี้ครูบาก็บ่จักแต่สำหรับครูบาบ่ได้แต่งคู่แต่งค่ายหยังครูบาก็
ครับ
ภาวนาเดินจงกรมก็เพิ่นมาบอกก็เอาไหมแต่เพิ่นก็มาบอก
อัน
มากระซิบเลยบ่ครับ
ตลอด แม่น
บ่ได้ฝันบ่ได้หยัง
เทวดาเจ้าที่บ่คะครูบา
ก็ฝันนี่แหละแม่นแต่ว่าฝันมันก็คือบ่ฝันนะครับเพิ่นมาบอกเพิ่นก็
ครับ
ขออนุญาตยืนนะคะพอดีเจ็บขา
สิมาบอก พุ่นเจ้าขึ้นไปนั่งพุ่นมันจัง
จังว่าเจตังอัน
มีว่างนั่ง
ครับ
เจตังคอเข้าพอดีค่ะ <laughs> พี่น้องคะ
ถ้าครูบามักดังโอ้ครูบาดังไปจนครูบามาอยู่นี่3 ปีครูบาก็บ่ได้ต้อง เป็นหยังได้
ก็บ่ได้ว่าอันเฮากะ
วัดเอิ้นวัดหยังวะครับเนี่ย
พี่
วัดธรรมผีหลอกตัวนี้นะ
วัดถ้ำผีหลอกเนาะ
พุ่นทำอยู่ทางใต้พุ่น
ครับ
เจ้ากายมาทางใต้พุ่น
ขออนุญาตนะคะเนาะพี่น้อง
เพราะว่าครูบามันเป็นพระครูบาชื่อเนี่ย
ครับ
ก็เจ้าถือเลขถือหวยแล้วก็เจ้าจะมาสร้างน้ำมันนี่
อืมเพิ่นบนไว้เนาะครับเนาะ
นี่ครูบาว่า แต่สมัยพระองค์ก่อนนะครูบามาครูบาก็เฮ็ดแต่ทางนี่แหละขึ้นมาแต่กี้มันบ่มีทางไหม
ครับ
โอ้ยมาลำบากอยู่ด้วยค่ะว่าหัน <laughs> ย่านรถติดคือกัน
บ่ลำบากเลยนี่ก็เจ้าเที่ยวกันก็เที่ยวแบบนี้ทุกปีบ่ติดเด้
เอาบอกค่ะแต่ว่าก็ถือว่าดีอยู่เนาะค่ะเนาะ
นี่ที่ออกไปทางนี่มันสิดีนี่
ครับ
ค่ะ
ผมเห็นรถหกล้อออกไปอยู่เมื่อกี้เอ้าผมมาผิดทางผมว่า
ไปทาง นี่ รถแมคโครเมื่อวานเขาเกแมคโครใหญ่ออกไปที่นี่ล่ะ แมคโครเทศบาลก็จะมาเฮ็ดทางเห็นบอกก็จะเฮ็ดใหม่ๆเขาสิเกออกไป
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมก็มาครั้งแรกผมก็ถามมาคือกันครับผมบ่เคยมาจักเทื่อ
หน่อยได้วัดนี่พอได้สิเห็นหน่อยเด้
ครับ
มันอยู่เลิก
แสดงว่าเฮามีบุญได้นี่
มีบุญมีผลาเติมมันก็ลำบากเนาะครับคน
ครูบาได้มาอยู่ครูบาก็มาอยู่นี่ก็ พวก ที่เพิ่นเอาเลขเอาหวยล่ะเพิ่นแนะนำมาอยู่
ครับ
ครูบาก็มาอยู่3 ปีนี่
ค่ะ
มาอยู่ที่แรกมาอยู่งวดแรกเพิ่นก็ให้เฮ็ดทางนั่นเพิ่นก็บอกไปเฮ็ดทางเลย
ครับ ไปเฮ็ดทางเลย
เฮ็ดทางนี่ เขาสิเลือกเฮ็ดวันที่1กับวันที่16เลขออกก็เลี้ยวเลยในทาง
ครับ
ก็ได้ทางเส้นนี้แหละอันอื่นครูบาก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังไหม ครูบาส่วนมากครูบาอยู่น้ำถ้ำน้ำหยางไปไหม
ครับ
ค่ะ
ก็บอกเลข มันถือมานี่มันถือมาบ่แม่นเว้าดอกคนที่ใกล้ชิดครูบานี่คือจังคนอยู่บ้านนี่
ค่ะ
ตะโนนี่เราเล่นรถโดยสารสมเด็จ ขมวน
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่งวดที่เพิ่นให้มาติดกันเลยตั้งแต่งวด73 2 งวดซ้อนเพิ่นก็บอก73ตัวอันที่มันออกบนล่างอะไหม
ครับ
ค่ะ
จำได้อยู่ครับ
8873ตั้งแต่หันละมางวดเมื่อกี้เพิ่น ก็มาบอก72ตัวเก่าไหม
ค่ะ
งวดก่อนเพิ่นก็บอก72งวดก่อนบอก27แต่งวดนี้บอก72งวดที่ผ่านมา
ครับ
อ๋อตรงๆเลยตัวสนะค่ะ
นี่งวดก่อนมันออก
72
72คือกันแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ก็บอก30ครูบาก็เขียนมือเลขออกผัดบังเอิญผัดปกติเลขออกคนสิบ่ค่อยขึ้นมาในวันนี้ เมื่อเลขออก
ครับ
ค่ะ
เขาเจ้าสิถามว่านำทางไหมแล้วเขาก็โทรไลน์เนาะซุมื้อมันไวเนาะ
ครับ
ผัดมีก็เจ้าขึ้นมานะเมื่อน่ะครูบาก็เขียนครูบาก็บอกกับเจ้า ครูบาว่าให้ซื้อ0403เขาบอกว่ามันกันไหม
อ๋อค่ะ
ที่ฝันเลยฝันว่าเขาเจ้ามาบอกสองมื้อซ้อนก่อนเลขที่ออกครูบาว่าเขาบอก7227ครูบาก็เลยว่าที่
ก็แม่นนะครับ
เขาบอกว่าเลขตัวเก้าคนนะ
โอ้ค่ะเราบ่ซื้อบ่ค่ะ
ครับ
นี่ งวดที่มันออก 99 ครับอันน่ะ
ครับ
เขาก็ว่าครูบาบอกเลขตัวเก่าไหม
ค่ะ
มันออก99นะเพิ่นก็มาบอก99มันออก2เดือนเนาะ99เมื่อกี้เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
แต่ว่าครูบาก็อยู่จังซี่แต่ว่าเลขเนี่ยครูบาก็ว่าประกันนะแหม แต่ว่าครูบาบอกเลขมาบ่มีผู้ใดมาสร้างมาเฮ็ดหยังช่วยครูบาจักเทื่อเว้าซื่อๆครูบามาอยู่นี่3ปีแทนที่สิเจริญได้ไหม
อัน ค่ะ
แต่ว่ามันพระเจ้าบ่มาทานมาช่วยว่าจะเฮ็ดหยังมันก็บ่ยากไหมต้องได้จกกระเป๋าเจ้าของ
ครับ
ครูบาก็เลยบอกตะกี้ครูบาบอกดีๆเด้เลขในเขตครูบาเลยบ่บอกเลย
เขาบอกไปเขาพัดบ่ได้เงินมาทานนี่สิบ่คะ
ถือเขาก็บ่มาเฮาอยากสร้างหยังเขาก็บ่ช่วยไหม
โอ
ครับ
ว่าง่าย
้
ครูบาก็เลยพักไหม
ค่ะ
ก็เลยบอกแต่ทางอื่นที่เขาเจ้าเคยเฮ็ดนำครูบาอยู่ที่ครูบาไปอยู่ไสนะ
ครับ
อันนี้คือครูบาสร้างเองเลยบ่ค่ะ
บ่อันนี้ก็เจ้าสร้างตั้งแต่เขาเจ้าตั้งวัดอันนี้ตะกี้มันเพราะมันเป็นอะไรดอกครูบาก็บ่เข้าใจ
ค่ะ
วัดอันนี้มันเคย นั่นแหละครูบาก็บ่เข้าใจนำเขาเจ้าเขาเอามาอยู่ครูบาก็มาอยู่ซื่อนี่
ครับ
ค่ะ บ่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้แล้ว
แต่ว่าครูบาลางเทื่อครูบาก็ไปขอกับมีคนมีรถมีหยังครูบาก็ไปขอ
ค่ะ
ครูบาสิไปแถวผาเสวยบ้านกอกบ้านเก้ง ครูบาเคยไปเอาทางนั้นน่ะถือ เพิ่นสิบอกเลย
อยู่ในถ้ำบ่ครับ
ในถ้ำในวัดที่แบบว่าเจ้าไปอยู่สิแม่ครูบาไปมีปีนี้แหละครูบาบ่ ไปแต่ต้นปีพุ่น แต่ออกพรรษาก็ถือตลอด แล้วก็บ่ได้ห่างไปแหม
ค่ะ
ไปนอนเอานี่ <coughs> บ่เกิน 3-4 ทุ่มเพิ่นสิมาบอกโลด ได้นอนเอาได้ครูบาบ่ไปสวดไปขอแบบกับเจ้านะ
ไปนอนให้เทวดามาหาเลยบ่ค่ะ
พระเจ้าสิมาหาเองไหมพระเจ้ามาเขาก็บอกเฮา
ถ้าเพิ่นอยากให้เพิ่นสิมาหาเลยบ่ค่ะ
แม่น
ครับ
พระเจ้าก็มาบอกเฮาสิ
อ๋อ
แต่ว่าผีนี่เขาเพิ่นบอก ต้องจะครูบานี่สิคือเอาเลขมาตลอดครูบารู้จักนะ เพิ่นถ้าเพิ่นบอก660จังซี่เฮาต้องซื้อ06โลดนะ
โอ้ ต้องไปกลับพร้อม
ต้องกลับไว้เลยนะเขาสิบ่บอกตรงเลย
ต้องกลับ
ค่ะเป็นผีหรือเทวดาค่ะอันครูบา
ผีนะต้องกลับ มันก็เปรียบเทียบก็คือคนธรรมดาคือเฮานี่แหละเขามาบอกก็ได้
อ๋อ
แม่นครูบาว่า งวดเมื่อกี้นี่โอ้ยบ่แม่นเว้าดอกครูบาก็บอกหมดบ้านว่า7227
ครับ
ผู้ใดถามก็ได้เขาใส่บาตรเขาว่ามันเป็นเลขตัวเก่า
เขาบ่ซื้อบ่ อ๋อค่ะ
เขาเลยบ่ซื้อไหม เขาว่ามันเป็นเลขตัวเก่าเขาบ่ซื้อ
บอกหางเดียวเลยบ่ค่ะครูบา
ครับ
เขาก็บอกแบบนี้แหละถ้าเขามาบอกเขาก็สิบอกว่า คือจังเขาสิถามจังสินะ จะเปรียบเทียบเขาสิถามจังวัดออกไปสมมติว่ามันสิออก11นี่
ค่ะ
จากวัดนี่ออกไปบ้านโนนค้อจักกิโลจังซี่เขาก็สิว่า
ครับ เป็นปริศนา
แม่น ทั้งที่เขาก็ฮู้แล้วว่า
ค่ะ
10ฮอดบ้านกับเจ้าเลยนี่11โลนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าฮอดปากทาง9กิโลสิ
ครับ
เขาสิบอกเขาไปจังซี่ไหม อยู่นี่คือกันแต่เขาสิบอกเลขเขาก็สิเอามาให้จังซี่ บางเทื่อเขาก็จะ72เขาสิเอาเงินมาให้72บาทจังซี่ไหม
ครับ
หรือว่า27บาทจังซี่นะเขาต้องจื้อเอาไหม
ครับ
ต้องจื้อต้องจดไว้เนาะค่ะเนาะ
แม่น แต่ว่าเขาบอกเขาบอกได้บอกเหิงได้เขาสิมาบอกแป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็
ครับ
เข้าไป ลางเทื่อนี่ ถ้าเลขออกบ่ตรงมื้อนี่เพิ่นก็สิบ่บอกต่อนะเพิ่นสิบอก ถ้า มันคล้ายๆเดี๋ยวนี้มันออกเลขตัวเก่ามาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
91 90อยู่จั่งซั้นแหม
ครับ
ตัวเก้าออกดุเนาะค่ะเนาะ
99 อยู่จั่งซั้น แม่น แต่ว่าครูบา ก็ นอนเบิดรถก็เจ้ามาครูบาก็เลยลุกเบิ่ง ก็บ่แม่นนอนหลับนอนคิดไปนะ ก็คิด ว่า จับจุด
จะมีคนมาครับครับ
อันใด
พูดถึงนอนไปเมื่อกี้ไหมครับ
บ่ถ้าเพิ่นสิบอกนี่คือเฮานอนที่แรกๆนอนรอบแรกน่ะเพิ่นสิบอก
ครับ
ถ้าตื่นมาปุ๊บเขานอนอีกเขาบ่มาบอกเด้เขาสิบอกคือนอนที่แรกครับ
ครับ
เท่านั้น เขาสิบอกนะ คือเรามาบอกนี่ก็ เมื่อกี้ก็นอนลงเขาก็มาบอกเลย
ครับ
ก็เป็นคนในบ้านเฮานี่ล่ะ มาบอกนั่น มาบอกว่าเลขมันสิออก27ตัวเก้าน่ะว่าซั่นว่า แต่ว่าเป็นคนเฮานี่เด้
ครับ
ค่ะ
คนอยู่ในบ้านนี่บ่ตายนี่มื้ออื่นแกก็สิมาแหม
โอ้ค่ะ
ว่ายังไง
อันนี้ว่างวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นเลขมันสิออก27ตัวเก้า
งวดนี้เลยค่ะพระอาจารย์
มันเลขเขาก็ออกไปเนาะครูบาก็จังว่าครูบาก็ถ้าฝันเอาคือกันนะมันแล้วแต่เพิ่นสิมาบอกเด้บ่แม่นว่าเพิ่นสิมา
ตอนนี้
คือจะมาเพิ่นก็มาโลดแหม
แต่ว่างวดนี้บ่ทันได้ใดบ่คะหรือจังใด
มันก็ฝันบ่แบบเขาบ่บอกเป็นเลขครูบาก็เลยบ่อยากบอกมันเป็นมันหลายมันแปลได้หลายอย่างแหม
ครับ
ว่าง่ายๆบัดนี้ผู้ที่เพิ่นส่งครูบานี่มาหาครูบาแต่ก่อน ซุมื้อนี่ งวดเมื่อกี้เราก็ฝันว่ามีแม่ยิงตายเขาตายไปแล้วอยู่บ้านไปบอกเรา0304แล้วเขาบอกแค่นี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็บ่ถือเราบ่ได้ซื้อ
ครับ
ก็เสียดายเนาะค่ะเนาะขนาดบอกเพิ่นยังบ่ซื้อเนาะค่ะเนาะเพิ่น
แล้วผู้นี้ล่ะถือเลขนำครูบาจากทุกงวดนั่น
อ๋อ
ครับ
มีงวดเมื่อกี้นี่บ่ซื้อครูบาบอก2772ว่าเลขตัวเก่ามันไปซื้อ12พุ่นน่ะ
ครับคนถูกทุกงวดเลย
ติถือไหมก็ว่าเล่าละประวัติเล่าก่อนที่สุดล่ะ
เป็นครับ ครับ
แสดงว่าเราถือแล้วล่ะว่ามัน72ตัวเก้าเราเลยว่าเอา
เพิ่นนี่ล่ะ บ่เอางวดก่อนน่ะถือ
ค่ะ
แต่งวดนี่บ่ซื้อมันไปซื้อ12แม้ว่า7กับ1มันตัวเดียวกันเพิ่นเว้า
งวดนี้เพิ่นฝันแล้วบ่ค่ะอาจารย์
เราบ่ได้ฝันแล้วก็เอาน้ำครูบานี่นะ
เอาเด็ก
งวดนี้ไหม
แม่น
เพิ่นเอากับพระอาจารย์สิว่าถูกมา
อ๋อ
เพราะว่า
ตลอด
เข้าใจอยู่ถามเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นฝันบ่
เราค้ำครูบานะ เราเป็นคน เดี๋ยวไปใส่เราก็พาไปใช่ไหม
ค่ะ
เราถือมาหา6งวด7งวดแต่งวด73ก็ยังว่า
อ๋อเจ็ดงวด
บ่ถือสองงวดเมื่อกี้นี่นะ
ถือเจ็ดงวดแต่ฝันได้เลขอยู่หักว่าเอา
ครูบานี่ล่ะบ
ค่ะ
พระอาจารย์เพิ่นบอกแล้วเพิ่นบ่ซื้อ
อกให้ซื้อเราก็ยังกลับมาถามอีกนะครูบาไปบิณฑบาตเราขี่รถนำเอา
ค่ะ
นี่อยู่ในกินเราบ่ทันนะแหมมาสวนบ้าน
ค่ะ
บัดนี้ไม่ออกนี่หน้าเราอยู่นี่ล่ะ เราก็ใส่บาตรพอดีเราก็เลยว่าครูบาได้ตัวไหนนี่หน้าเพิ่นอยู่ติดวัด ครูบาเราว่าห้วย มันสิบอก7227ตัวเก้านี่บอกครูบาบอกกับ 03ถ้าซื้อกันไว้ก็คือซื้อ12ครูบาบอก
ครับ ครับ
เราล่ะบ้ามันเป็นเลขตัวเก่าเราซื้อ10 บาทมึงเนี่ยบ่กล้าซื้อหลาย
โอ้ <laughs>
ที่ว่า
ค่ะ
ผู้นั้นก็ถามอยู่นำกันนั่นล่ะอัน
ค่ะ
แถวนั้นก็ได้ถ้าบ่ซื้อแบบนี้
ค่ะ
คนบ่ซื้อหลายก็ มันแดดเด้อยู่นี่นะ
จังหวัดนี้พระอาจารย์ต้องไปเอาก่อนแม่นบ่ครับ
ถ้าบ่มีคนวุ่นวายครูบาก็เอาอยู่นี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าครับพระเจ้าก็สิมาเฮ็ดอันนี้นะแม่
มันก็สิหลายคนเนาะค่ะเนาะ
ถ้าคนหลายบ่แม่นง่ายๆบ่ฮ้อน
ฮ้อนบ่ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม